แต่อัปเดตข่าวความคืบหน้าคดีโกงที่ท่านผู้ชมที่สนใจติดตามนะฮะเป็นคดีอื้อฉาวมากก่อนหน้านี้แล้ววันนี้มีคดีพลิกนะคดีพลิกก็คือคดีทุจริตสหกรณ์คลองจั่น คดีฉ้อโกงประชาชน
อา
ที่นายศุภชัยศรีศุภอักษรคนนี้เป็นจำเลยและพวกนะฮะ คือก่อนหน้านี้ ศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้อง โดยชี้ว่าเป็นการฟ้องซ้ำ นะพูดภาษาชาวบ้านก็คือ ชนะฟาวนะฮะชนะด้วยประเด็นข้อกฎหมาย
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าวันนี้ฮะ ศาลอุทธรณ์พิพากษากลับนะฮะ โดยพิพากษาว่าฝ่ายจำเลยคือนายศุภชัยศรีศุภอักษรและพวกมีความผิดจริงนะ ลงโทษจำคุกนะ นายศุภชัยนี่ถูกศาลพิพากษาลงโทษจำคุกเจ็ดร้อยกว่าปีนะ เจ็ดร้อยกว่าปี นี่คือกรณีที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นนะฮะแล้วคดีที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่ เป็นคดีออ่างสามศูนย์ห้าหกทับหกศูนย์คดีลักทรัพย์นายจ้าง และคดีออ่างสามสามสามเก้าทับห้าเก้าคดีฉ้อโกงประชาชน ดี เอส ไอ ทำสำนวนคดีก่อนหน้านั้นแต่รวมสำนวนพิจารณา สามสิบมิถุนายนหกสี่ศาลยกฟ้อง
อืม
แล้วก็มาวันนี้ล่าสุดนะ ข่าวล่ามาไว ศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้ พิพากษาว่าจำเลยมีความผิดลงโทษจำคุกฮะ นี่ครับคดีนี้น่าสนใจยังไงคดีนี้น่าสนใจตรงที่ว่ามูลความผิดเนี่ยกว่าหมื่นล้านนะแต่ว่าคดีนี้ ตัวของพระธรรมชโยเนี่ยยังไม่ได้เป็นจำเลยนะฮะ
ค่ะ
คดีนี้ที่น่าสนใจคืออะไร คดีนี้คือเป็นคดีมูลฐานเลยอะคดีตั้งต้นนะ
อืม
ที่เป็นตัวยืนยันว่ามันมีการทุจริตมีการฉ้อโกงประชาชน และมันเป็นมูลฐานความผิด ตั้งต้นแล้วสืบสาวเส้นทางการเงินออกไปหลายทาง รวมไปถึงบางสายเนี่ยไปที่วัดพระธรรมกายไปที่อดีตพระธรรมชโย
ค่ะ
ศาลชั้นต้นพิพากษาตัดสินก่อนหน้านี้ยกฟ้อง ฝ่าย จำเลยนอกจากฝ่ายจำเลยเฮแล้วเนี่ย บรรดาผู้ที่มีส่วนได้เสียในเส้นทางการเงินอื่นๆก็แอบยิ้มตามไปด้วย แต่ล่าสุดวันนี้พิพากษาลงโทษจำคุกจำเลยกว่าเจ็ดร้อยปีแต่จำคุกสูงสุดก็ได้ไม่เกินกฎหมายกำหนดนะเพราะฉะนั้นติดตามรายละเอียดได้ที่นี่นี่คือสดๆร้อนๆแหล่งข่าวเนี่ยรายงานเข้ามาล่าสุดนี้เองนะซึ่งเดี๋ยวทีมข่าว TOP NEWS เราเนี่ยก็จะสรุปรวมไปถึงให้รายละเอียดเชิงลึกตามมาด้วยนะ หน้าหนาวปีนี้หนาวไปถึงวัดใหญ่
คดีพลิก
นะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยตัวละครสำคัญเนี่ยซึ่งตอนนี้อยู่ในเรือนจำ แล้วก็ไม่ได้รับการปล่อยตัวออกมาเพราะว่า ศาลไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวออกมา มาเจอคดีนี้เข้าไปถ้าเกิดต้องรับโทษเต็มแม็กเนี่ยโอ้โหคงอยู่อีกยาวฮะ แล้วก็มีคดีที่รออยู่อีกคดีอีกหลายคดี หนึ่งในนั้นก็คือคดีฟอกเงินที่ถูกกล่าวหาว่าร่วมกันกับพระธรรมชโย ส่วนตัวพระธรรมชโย ก็หนีหมายจับอยู่นะพระเดชพระคุณก็หนีหมายจับอยู่แต่นายศุภชัยศรีศุภอักษรเนี่ยยังอยู่ในเรือนจำ และวันนี้ศาลก็ตัดสินลงโทษจำคุกนะกว่าเจ็ดร้อยปีและให้ชดใช้ค่าเสียหายด้วยกว่าหมื่นล้านบาท
ค่ะ
นะรายละเอียดใครต้องชดใช้อย่างไรจำเลยคนอื่นเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามได้ที่นี่แต่นี้อัปเดตให้ก่อนนะสดสดร้อนๆคดีพลิก
ถือว่าเป็นคดีที่ยาวนานพอสมควรนะ
เหตุเกิดมูลการทุจริตเนี่ยการกระทำเนี่ยเกิดตั้งแต่ปีห้าสองถึงปีห้าห้า
อืม
พฤติการก็คือร่วมกัน นะ อำพราง ความเน่าเฟะของสหกรณ์ไว้ อ้างว่ามีสัญญากู้เงิน นะแต่จริงๆเนี่ย ทำสัญญาเท็จ
อืม
แต่ข้างในเนี่ยโบ๊เบ๋เลย
ไม่มีอะไรเลย
นะทำให้ดูเหมือนว่าสหกรณ์เนี่ยโอ้โหเจ๋ง
อูฟู
ดีอู้ฟู่ผลประกอบการยอดเยี่ยมเอาเงินชาวบ้านเข้ามา
่
แล้วสุดท้ายก็
อ้อ
ผ่องถ่ายออกไปตามเส้นทางต่างๆนะเพราะฉะนั้นนี่เป็นคดีใหญ่มาก เดี๋ยวติดตามรายละเอียดได้ฮะน่าสนใจมากว่าคดีนี้มันจะมีผลสะเทือนไปถึงไหนยังไงบ้าง
ค่ะ
นะฮะ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store